เอาละครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่ RoV อัปเดต patch ใหม่นะครับผมไม่ว่าจะมีทั้งไอเทมที่แบบถูก buff ขึ้นมารวมถึงตัวละครที่ถูก buff ขึ้นมาแล้วครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือไอเทมอย่าง Gaia เขาถูก buff ขึ้นมานะครับผมซึ่งความสามารถของมันเนี่ยบอกไว้นะครับว่าถ้ายิ่งเลือดน้อยเนี่ยยิ่งทำให้ sustain ของเราเนี่ยสูงขึ้นนะครับและตัวละครอย่าง Florentino เนี่ยก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับผมว่าถ้ามีไอเทมชิ้นนี้เนี่ยจะโกงมากนะครับเพราะยิ่งเลือดน้อยยิ่งลำเด้งเลือดโหดนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า Florentino กับเสื้อเขียวใน patch นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับจริงๆออกเสื้อเขียวมาก็กันได้แค่เน็ตนะแต่มันก็ยังถือว่าเป็นไอเทมที่ดีอยู่ดีนะครับแล้วผมไม่ใส่ skin ด้วยนะครับผมให้ดิงดิงดอยโฮเลยทีนี้ว่าเจอ Elandorr เจอ hayate ด้วยนะครับเริ่มเกมมากดสเก็ตบอร์ดก่อนเลยครับผม
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ลูกเล่นใหม่ของ patch นี้ใช้ได้ทั้งเกมครับ unlimited แบบไม่อั้น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เกมนี้เจอฉีอยู่เลนเดียวกันนะครับผมแล้วก็โตโร่ระเบิดโอ้โหยี่หวานเจี๊ยบครับแปะโดนเท่ากับสยอง โอ้ย first blood กันแล้วทำไมเร็วกันขนาดนี้นะครับนี่เอาไป3ดอกก่อนเลยแล้วกันนะครับโอ้โหไม่ได้มีแค่3มีโตโร่ด้วย
จ้วง
ที่สำคัญเลยนะครับผมพลังแฝงอย่างขนมชั้นนะครับทำให้ Florentino เนี่ยโหดมากขึ้นอีกนะครับผมถ้าออกไกอา เอาจริงตัวอะไรก็ตามครับที่มีขนมชั้นเนี่ยแล้วแบบ
ลุยแล้วนะ
ออกไกอาด้วยมันก็จะเก่งขึ้นด้วยอีกระดับหนึ่งเลยนะ
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
นกใหม่ครับผมมีทั้ง 2เลนศึกศักดิ์ศรี offlane อย่างนี้โดนไปก่อน4ดอก ไปดอก
ก้าวชิดยกจ้วงแทง
เฮ้ย ผมว่า Elandorr จบบนแน่เลย น่าจะใกล้ละ กับโดนนะครับพี่ฉี
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
โอ้อะไรเนี่ย ทำไมมันลำหลุดๆวะมันเดินไม่ค่อยออกเลยอะผมก็ไม่ได้ตั้งใจลำคัน ร้อยครับ
An enemy has been defeated.
กักยักอะไรก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้งงตัวเองอยู่เหมือนกัน
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เหยียบไหม3 วินี่
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เอ้ยพี่เห็นแล้วน้อง
หนึ่ง
เอาดิเอาแม่งดิให้ดิ้งดิ้งดอยโฮเรียบร้อย
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
พอดีเพิ่งตื่นนะครับมันก็จะแบบลำหลุดๆบ้าง
An ally has been defeated.
ไม่เป็นไรเอาใหม่ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจลำแบบ cancel นะเพราะผมก็ไม่ได้ลำเป็นนะครับแต่ดูมันแบบวับวับไงไม่รู้ฮะ ลำแบบปล่อยมือดีกว่านะถ้าอย่างนั้น หรือว่ามันเป็น Florentino patch ใหม่กันนะที่แบบไม่ได้ตั้งใจลำ cancel แต่มันก็จะ cancel ให้ น่าใช่หรอมั้ง ตามเวียนติครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ให้ดิงดิงดอยโฮ ดิงดิงดิงดอยโฮ โซโล่ฟิลครับ
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
อาจจะกดไวไป มันก็เลยแบบจะหลอนๆนิดนึงนะครับ ผมไม่ได้ตั้งใจลำ cancel หรอก
ยกจ้วง
ผมไม่ได้ลำเป็นนะเห็นไหมว่าบาปนะ
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
นี่แล้วกันครับก่อนเลย ไอ้ดิงดิงโอ้โหแล้วดอกตัวนี้ผมไปต่อ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
แต่ก็โอเค
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
ถือว่าไม่แย่ 2 วิผมฉีดตกไปแล้วด้วย เวียนตีวะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้นี้ ไปหนึ่งดอกแล้วกันได้แค่นี้แหละ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
อ้าว โอ้โห มันกะบุ้งออกมันไม่ใส่สูด
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
แล้วผม ulti ติดกำแพงเต็มๆไอ้สเก็ตบอร์ด patch นี้นี่แม่งทำสมดุลเกมเสียเยอะอยู่นะครับเนี่ยเติมเกมไวเกินนะครับท่านผู้ชมเอาจริงนะผมว่า patch เนี้ยต่อให้ offlane หรือว่า carry ตายแม่งไม่ต้องกลัวเสีย wave เลยครับยังไงคนสเก็ต
ปรับตัว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
บอร์ดก็เข้าเลนทัน
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เป็น mechanic ที่ทำให้เลนข้าง รู้สึกแบบ
มาเริ่มเต้นรำ
เอาแม่งเด้ แม่งเด้ เป็นไงล่ะใช้สเก็ตบอร์ดเหรอผมก็ใช้ได้นะครับคือ patch นี้พูดตามตรงนะครับว่าต้องแบบระวังมากๆอ่ะ
ลุยแล้วนะ
เพราะว่าสเก็ตบอร์ดมันเติมเกมไวมากครับทุกคน แล้วผมแบบลำแปลกๆมากเลยเนี่ย โอเคไม่เป็นไรครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมจะออกเป็นดาบใหม่ก่อนนะแล้วก็เสื้อเขียวทีหลังนะครับเพราะว่าเราชวนเล่นกับสีรวมกับเอเลนดอร์ด้วยนะครับผม ออกการเวทมาอาจจะยังไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
แต่ยังไงก็ต้องออกนะ
ว้าว
ของโกง
ขอให้โชคเข้าข้าง เฮ้ สอง
มี Elandorr ด้วยใช่ไหม มาจริงครับ Elandorr ก็ได้ไปครึ่งหลอดนะครับ
โจมตี
อาจจะต้องเนียนแบบ เปิด dark ล่อหรือเปล่านะ
มาเริ่มเต้นรำกัน
เอา <laughs> อะไรวะ ออกข้างเฉย โอเคครับผมเกมนี้แอนเน็ตไม่มาเล่นเลนเราเลยนะออกเสื้อเขียวไปก็อาจจะไม่ค่อยคุ้มนะครับงั้นผมอาจจะขึ้นเป็นฟอร์เจ็บอะไรอย่างนี้ไม่ก็ชิวลอสก่อนอาจจะเป็นสะท้อนก็ได้ครับผมแต่ผมว่าชิวลอสน่าจะคุ้มสุด ผมโดนเกียนแอนเน็ตมา เอางั้นเลยเหรอเพื่อนทันเหรอวะเอางั้นดีกับเพื่อนโอ้โหวิ่งเข้าไปเสิร์ฟชัดๆ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวาย
โอ้ยโอ้มันเกียนไปโตโร่ไอ้น้องตัวอะไรเนี่ยแม่ง cancel จน ulti ผมเลย ด้วยการแค่หม่งโง่ๆ
หนึ่ง ขอให้โชคเข้าข้างข้า
hayate กลับบนดิ ผมก็ร้อนวิชา อยากจะสัมผัสมากๆ
โจมตี
เฮ้ย ผมกดดับใหม่ทันไง
Ally has been defeated.
มาดิ
You have defeated an enemy.
กดระเบิดแล้วน้อง ไอ้ ดิงดิงดอยโห หิงดิงดิงเอาโอ้ คือเซฟิตทำให้มันลอยกูเลยปาดอกไม่โดนใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมกูว่าใช่ อะไรกันครับเนี่ยไปเลนล่างด่วนๆเลยเลือดไม่เต็มไม่เป็นไรแต่ต้องการบ้านแล้วไอ้ฉีใจเย็นๆน้องพี่มาแล้ว
Creep ถูกส่งออกไปแล้ว
แปะเลยละกัน นี่ไงลำแบบมั่วแต่ก็รั่วได้นะครับ514
Has been destroyed.
หวัดดีฉี1-1ไหมจ๊ะมันเท่าไหร่
An ally has been defeated.
4,000 หรอไม่น่าแพ้ได้
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
คิดยกจ้วงแทง
Your team has destroyed a tower.
ต่อยกูแน่เลยช็อตนี้อ้าว โอ้โหปิดกูด้วย
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
กูซัดเลยละกันไอ้สัตว์ หนึ่งคิวก่อนวะ
An enemy has been defeated.
แล้วผมไปแล้วผมเล่น
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โอ้ยเสื้อเขียวมาแทงสวนโอ้ถ้ากินเสื้อเขียวทันนี่ผมมีสิทธิ์ไม่ตายนะเนี่ยโอเคฝากด้วยน้องพี่รับนานมาก เอาแม่งดิโซโล่เพื่อนกูชน โอ้ เบื่อวะ กะจังหวะโซโล่พลาดง่ายเกินครับ เล่นลำแบบ เกาะฮะ
An ally has been defeated.
โอ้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 อะไรวะเนี่ย
An enemy has been defeated.
ถอยก่อนเพื่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนเครื่องกูร้อนมากกระตุกมาก
Dark Slayer has been defeated.
ก็อยากจะแปะอยู่เหมือนกันนะ เสื้อเขียวพี่มาแล้วด้วย ขอโชว์พลังเด้งเลือดหน่อยทีวะอยากรู้มันจะเด้งขนาดไหนนะครับ
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ปากของท่านช่าง
ถามว่าทำไมเลือดเต็มต้อง
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
warp กลับนะครับ เราจะไปเอาสเก็ตบอร์ดที่บ้านไปชวนมันนะผม เพราะว่ามันจะเข้าแบบไม่ทันตั้งตัวไง เห็นไหม แบบเนี้ย
มาเริ่มเต้นรำกันเถอะ
Enemy has been defeated.
สวย
Double kill. An ally has been defeated.
โอ้ไม่ไหวแล้วเพื่อนไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วถอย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 
An ally has been defeated.
อยู่หน้าผมครับตบเลยน้อง นั่นแหละ
Your tower has been destroyed.
มาดิ ไกลไปหน่อยนะติ๊กเกอร์ไม่มี ผมต้องระวังแค่ ฮายาเอเลนเอ้ยมันโซนแปลกๆนะเหมือนอยากจะเปิดเลย
An ally has been defeated. Enemy double kill. An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Elandorr ตาย 16 วิอันติ
skill ultimate ยังไม่พร้อม ป้อมในของเราถูกโจมตี
ลุยแล้วนะ
โอเค
You have defeated an enemy.
ดีก่อนที นึงได้
Your tower has been destroyed.
โจมตี บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ของเล่นเยอะกันจังวะไอ้ฟาด ไม่ไหวแล้ววะต้องการดาบแดงวะ ผมต้องการแทงให้3ทีตายอ่ะ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
เก็บไปดิเอามา ไป ตายเหรอ
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวมา สวย
Double kill.
โอเค เฮ้ยมาทำอะไร วัยรุ่นตีแป๊บตีดักได้
An ally has been defeated.
ผมไปละเงี้ยเอาเลย
Onslaught.
มาดวลกับข้า สอง
นี่ไง
You have defeated an enemy.
โดนไปดิ 8 30เทปล่างโอเค ไม่กลับ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ไม่ต้องกลับ
ว้าว
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Your team has destroyed a tower.
ไม่ปัดด้วยไหวแล้ววะเพื่อน เรา
ถอย
ถอยก่อนไหม
Your team has destroyed a
เซฟ
ระวัง
tower.
ก็ถอย
Dark Slayer ให้ที
ว้าว เก้าชิดยกจ้วงแทง
ไม่ลำบากด้วย ตายไปไม่ได้อยู่
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แปลกๆว่ะเพื่อนเรา combo กัน แปลกๆนะแต่มันตัวสุดท้ายเลยเปล่ายัง โอเคไอ้มันมากดยอมแพ้ไม่ได้สัตว์โอ้โหกูชนะมาอย่างยากลำบากนี่กูกดยอมแพ้เหรอเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
ปิงว่าเกมนี้ พี่ก็ปิงเหมือนกันน้องงง setting ตั้งแต่ต้นเกมนะลำแม่งหลุดหายเลย ลำหลุดทั้งเกม ก็ได้อยู่ เอามันดิ นี่ไง21 บาทสวยน้อง
An enemy has been defeated.
มันก็ถึกขึ้นระดับหนึ่งอยู่นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้โกงเวอร์นะ ก็แข็งขึ้นตายยากขึ้นคือผมมองถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีเวทสัก2ตัวออกไกอามาฟอร์เรนนี่คือแบบโคตรวัดเลยแต่ว่าด้วยความที่ไอเทมชิ้นนี้มัน buff มานะครับผมมันค่อนข้างบังคับว่า mage ที่จะต้องเล่นนะต้องเป็น mage ที่ออกตัดเลือดแล้วก็ค่อนข้างคุ้มค่านะครับผมแบบพวกแอนเนตคิกนิสโตริออนอะไรเงี้ยครับถ้าแบบมวย patch นี้อาจจะเหนื่อยหน่อยครับผมเพราะว่ามวยมันไม่ค่อยแบบออกตัดเลือดไงออกตัดเลือดแล้ว mage มันหายเยอะนะครับแต่ mage 26นะครับผมแล้วความเสียหาย30นะก็ถือว่าไม่แย่นะครับผมก็ไม่ค่อยได้เล่นฟอร์เรนนานแล้วดิก็เลยไม่ค่อยช่ำนะต้องขออภัยด้วยก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ Florentino เสื้อเขียวนะครับถ้าถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นแน่นอนนะครับตายยากขึ้นถึกขึ้นเอาง่ายๆก็คือเก่งขึ้นนั่นแหละนะครับสำหรับการออกไกอานะแต่ว่าฟอสเคปเนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็น Aegis นะครับเพราะว่ารู้สึกว่า cooldown แค่ 20% มันลำต่อดอกไม่ค่อยทันนะครับก็40ไปเลยละกันเป๊ะๆนะครับผมไม่ขาดไม่เกินแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงสำหรับไกอา standard นะครับใช้กับตัวไหนคุ้มใช้กับตัวไหนเก่งก็สามารถบอกกันได้นะครับเผื่อผมเอาไปลองทำดูแต่ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คลิปนี้และช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไฮดิงดิงโดยโฮ